สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ วันนี้เนี่ยผมมี อะไรดีๆ มานำเสนอนะ จะบอกว่าเป็นสินค้ามันก็ไม่ใช่ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนมีไอตัวกล่อง True ID TV Box เนี่ยติดบ้านอยู่แล้วนะครับ วันนี้พอดีผมไปอัปเกรดในส่วนของตัว Android TV Box จริงๆ ผมเห็นมาพักนึงแล้วนะ แต่ว่าผมยังไม่มีโอกาสมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูสักที วันนี้เลยถือโอกาสมาทำให้ดูแล้วกันนะครับว่า มันมีบริการใหม่เกิดขึ้นนะครับ สังเกตดูนะ ผมอยู่ที่หน้า home ของกล่อง True ID TV Box นะครับ มันจะมีบริการตัวหนึ่งตัวนี้ครับ ที่ชื่อว่า Air Console Air Console เพื่อนๆจะเริ่มแบบ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ ข้างในมันคือเกม กล่อง True ID TV Box เล่นเกมได้ บางคนบอกว่ามันก็ไม่แปลกป่ะ มันเป็น Android ที วี โอ เอส อืม ต้องบอกว่ามัน ก็ไม่แปลกจริงๆ นั่นแหละ เพียงแต่ว่าแต่เดิมถ้าเป็นพวกเกมที่ลงอยู่บนตัว Android ที วี โอ เอส หรือว่า Android Box ทั่วๆไปเนี่ยมันจะต้องมีแบบเป็น joypad มี เป็นพวก joystick มาเล่นเกมอะไรประมาณนี้ถูกไหม ซึ่งกลายเป็นว่ารีโมทถ้าเอามาเล่นมันก็ไม่ work ถูกไหม ก็ กลายเป็นว่าบางคนก็เออเล่นบนมือถือ แล้วก็ทำ screencast ขึ้นมาบนตัว Android ที วี Box ซึ่งบอกเลยครับว่าไม่ work ไม่ work มัน delay นะครับ แต่ใน Air Console ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเจ๋งจริง อ่ามันเจ๋งจริง คือโดย step แล้วมันคืออะไร มันคือจอ ในการเล่นเกม แต่ control ใช้มือถือ เออ เป็นไง เริ่มเริ่มรู้สึกอ้าวมันก็ต้อง delay ดิ ผมบอกก่อนไม่ delay นะ ขณะผมใช้มือถือนะ iPhone เอ่อสิบเอ็ด Pro Max Connect อยู่บน สี่จี แล้วก็วิ่งข้าม network คิดดูนะวิ่งข้าม network มานะ มา connect กับไอตัวเกมที่อยู่บน Air Console บนตัวเครื่องกล่อง True ID TV Box ไม่ delay เลย เล่นเกมรถแข่งด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าแบบว่ามัน delay เนี่ย เวลาผมบังคับรถเนี่ยผมจะต้องรู้สึกทันทีเลยว่าเฮ้ยมัน delay แต่ผมใช้บน สี่จี ไม่ delay ครับ เออ เป็นไง น่าสนใจไหมเอามาลองดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง อันดับแรกเข้าไปที่ Air Console ตัวนี้ใช้รีโมทนี่แหละกดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปปั๊บเนี่ยในตัว Air Console เนี่ยมันจะ เอ่อ connect ไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับของตัวเกม ซึ่งต้องบอกก่อนครับว่า Air Console เนี่ยข้างในเนี่ย มันจะมีทั้งเกมที่แบบเสียเงินและไม่เสียเงิน วันนี้ผมมาให้เพื่อนๆดูเป็นเกมแบบไม่เสียเงิน นะครับ แต่ก็ถือว่าสนุกใช้ได้นะ โดยคอนเซ็ปต์มันเป็นยังไงครับ เขาจะบอกว่าให้เราเนี่ยเข้าไปที่ airconsole dot com บนโทรศัพท์ แล้วก็ใส่รหัสตัวนี้นะครับ airconsole dot com เนี่ยเราเข้าไปที่บนโทรศัพท์ในกรณีนี้มันและมันเข้าได้ทั้งที่เป็น ตัว เว็บเบราว์เซอร์กับโปรแกรม ผมแนะนำให้ดาวน์โหลดโปรแกรมมาติดตั้งดีกว่านะครับ อย่างใน ในตัว iOS ผมเนี่ยผมก็ดาวน์โหลดโปรแกรมมาติดตั้งเลยนี่ Air Console นะครับ Air Console ติดตั้งเข้ามา แล้วก็เราก็เลือกครับ กดเข้าไป สังเกตดูว่าเขาจะมีบอกเลขโค้ดมาให้เราครับ หนึ่งหนึ่งสี่สองเก้าห้าเห็นไหมข้างบนก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะของการที่เราจะต้องสมัครเข้ามาด้วยบนตัว Air Console ตรงนี้ในฝั่งของแอปพลิเคชัน ซึ่งผม register เอาไว้กับทาง Facebook นะครับ ผมก็เริ่มขั้นตอนการเล่นนี่ผมเลือกตัวนี้นะ ปึ๊บเนี่ยเลือกเข้าไป มันก็จะบอกว่าทำการเชื่อมต่อกับหน้าจอนะครับได้รับรหัสแล้วรหัสที่ว่าคืออะไรนี่ไง หนึ่งหนึ่งสี่สองเก้าห้า รหัสจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับทุกๆครั้งที่เราเข้าเพราะฉะนั้นผมก็จะใส่ตามนี้เลยหนึ่งหนึ่งสี่ สองเก้าห้าเห็นไหม แล้วผมก็กดยืนยันเข้าไปครับปึ้งอ่า ปึ๊บสังเกตไหมว่านี่มันเพิ่มผู้เล่นคนอื่นมาเล่นกับเราได้ด้วยนะ อ่าเดี๋ยวผมขอลดเสียงก่อนนะ เพราะไม่งั้นเสียงดังแน่ๆนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับนี่มันเป็นจอยแพดและพร้อมที่เราจะให้เราเล่นเกม อันนี้จะเป็นหน้าคล้ายๆเหมือนเป็นรีโมทคอนโทรลเพื่อเราสามารถจะเลือกได้นะครับว่าเราจะเล่นเกมอะไรเนี่ยเราก็เลื่อนไป เห็นไหม เลื่อนไป เวลาที่เรา เลื่อนไปเนี่ยมันมันก็จะเป็นลักษณะการที่เราอยากจะเข้าไปติดตั้งแอปพลิเคชันก็ได้สมมติว่าเรากดยืนยันเข้าไปครับนี่กดยืนยันเข้าไป มันก็จะเป็นการจำเป็นต้องติดตั้งแอปพลิเคชันเพิ่มถ้าผมยืนยันจะติดตั้งเข้าไปในกล่อง True ID ที วี Box นะครับซึ่งอันนี้ผมไม่ติดตั้งแล้วกันนะมันเสียเวลาซึ่งผมติดตั้งตัวโปรแกรมที่เป็นตัวโปรแกรมแข่งรถไปแล้วนะนี่ก็คือตัวนี้ Burn Rubber ห้า Air เห็นนะ ผมกดยืนยันเข้าไปมันจะติดตอนแรกมันจะติดตั้งนะนี่ผมบอกก่อนอันนี้ผมติดตั้งไปแล้วผมกดยืนยันเข้าไปครับเพื่อจะเข้าไปที่เกมนี้ นะครับตัวจอยเกิดขึ้นทันทีบนตัว iPhone เห็นปะ เออเป็นไงเจ๋งไหมนี่นะครับเกมก็จะเริ่มโหลดขึ้นมาแล้วทีนี้ตรงนี้มันก็จะมีบอกครับว่า เจอกันเร็วๆนี้ไหมมันแค่เป็นโฆษณาไม่เป็นไรครับกดปิดไป ปึ๊บอ่าเอาใหม่เอาใหม่มันหลุดมันหลุด มันเปลี่ยนโค้ดเห็นไหมหนึ่งหนึ่งเก้าสองสองหนึ่งอ่ะผมคีย์ใหม่มันน่าจะเป็นโค้ดเก่าเมื่อกี้ที่ผมใส่ไว้หนึ่งหนึ่งเก้า สองสองหนึ่งนี่ตามนี้พอพอดีเมื่อกี้ผมเล่นไว้แล้ว มันก็เลยน่าจะค้างนะครับอ่าสังเกตไหม loading แล้วนะมาแล้วเห็นไหม ผมจะเล่นให้ดูด้วยนะว่าเป็นยังไง เราจะได้ดูว่าเฮ้ยมันไม่ delay เลยจริงๆนะเพื่อนๆจะได้เห็นว่าไอ้ผมเล่นแล้วมันไม่ delay หัวอาจจะบังบ้างอย่าว่ากัน นะอ่าเห็นไหมกดปุ่มสตาร์ทเพื่อเล่นนะครับผมเข้าไปใกล้ๆให้ดูแล้วกัน เอ่อเปิดเสียงครอบด้วยนิดหน่อยแล้วกันนะ จะได้เห็นว่า สนุกอ่ะ อ่ะดูไปพร้อมกันแล้วกันนะ เป็นไงดูดีไหม ผมสตาร์ทนะ ปึ๊บ อ่ามันก็จะมีให้เราเลือกครับตามที่เห็นเลยเลือก track อ่าผมก็เลือก track อยากจะไปเล่น track ไหนอะไรยังไงก็ว่าไป นะครับเนี่ยผมเล่นผมเล่น track track สามแล้วกันนะของใหม่ แล้วก็เลือกรถครับอยากได้รถอะไรเห็นไหม บอกก่อนนะตอนนี้ไม่ได้จ่ายตังค์สักบาทนะนี่ฟรีนะสมมติผมเลือกเอาเป็นคันนี้ละกันสีแดงสวยดี นะครับ select ไปครับแล้วก็เลือกปืนครับ เพราะมันคือเกมแข่งรถที่ยิงปืนเออถล่มกันผมเลือกปืนกลแล้วกัน อ่า แล้วก็เลือกว่าจะใช้กระสุนอะไรยังไงผมผมเอาเป็นวิถีโค้งแล้วกันเนาะ นี่ Striker Launcher ครับ อ่าเห็นไหม เริ่มเล่นแล้ว อ่าแม้มีปุ่มยิงปืนยิงปืนที่สอง มี drift มีเบรกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามาดูกันครับว่ามัน delay หรือเปล่านะผมทำให้ดู เห็นไหม ไม่ delay นะจะบอกให้เห็นไหม เริ่มยิงได้ครับ วาย ผมก็ไม่ใช่คอ game ซะด้วย โอ้ยไม่ทันไรเลยตายซะแล้ว ผมไม่ค่อยเล่น game ซะด้วยเซ แล้วมารีวิว game ให้เพื่อนๆดู <laughs> แต่นี่คือจะให้เห็นภาพครับว่ามันเป็นประมาณนี้ ตัวจออาจจะมีกระตุกบ้างนิดนึงเนื่องจากว่าผมเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วนะจริงๆต้องแบบว่าเหมือน Android ทั่วไปอ่ะต้องมีการเคลียร์แรมบ้างอะไรประมาณนี้ แต่จะให้ดูไงครับว่าเห็นไหมว่า มันไม่ได้ delay ผมบังคับได้ปกติเลย เห็นไหม พอเล่นแล้วก็จะติดพันครับ นะ ให้ดูนี่คือ อันหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าเจ๋งอ่ะกดหยุดกดหยุดเล่น game เห็นไหม เจ๋งป่ะแล้วก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะ control เหมือนเป็นจอย game ทั่วๆไปได้เลย เห็นไหม ง่ายไหม แล้วมันก็มี game ให้เราเลือกได้หลายอันมากผมกดออกไปข้างนอกนี่เปลี่ยน game อ่าเห็นไหม ตอนนี้ออกไปแล้ว อ่า กด back ออกไปครับ ผมออกไปก่อนออกออกจาก session อ่าออกจาก session ปึ๊บ กดปิดไป นี่เห็นไหม ง่ายไหม ง่ายไหม เป็นอะไรที่ผมว่ามันตอบโจทย์ในการใช้งานอันนี้คือออกจาก session ก็คือไอตัวตัวเนี้ยตัวรหัสที่ connect เข้าไปเมื่อกี้จริงๆต้องกดกดออกจาก game แล้วก็เปลี่ยน game นะครับ session จะได้ไม่เปลี่ยนเห็นเลยว่า session มันเปลี่ยนเห็นไหม งั้นก็จะบอกนะครับว่าไอ้ตัว Air Console เนี่ย น่าสนใจ เห็นไหม แล้วมันมันไม่ได้เสียเงินสักบาทนะผมผมก็เลยอยากมาแนะนำเพื่อนๆใช้งานเนื่องจากว่า เออมันเป็นของที่มีอยู่ในบ้านอยู่แล้ว ถูกไหมไอ้กล่อง True ID TV Box เรามีอยู่แล้ว แล้วปกติเราก็ดูแค่ Entertainment พวกอะไร Netflix ดู YouTube ดู ดู True ID ที วี อะไรก็ว่าไปดู True Vision แต่ว่าวันนี้มันมีเกมให้เล่นนะทำไมจะไม่เล่นล่ะ ถูกป่ะเอาไว้ให้ลูกเล่นเอาไว้ให้ อะไรอ่ะ เพื่อนๆมาจอยเล่นยิ่งช่วงนี้ติดโคปิดโควิดกันอยู่เนี่ย มันทำอะไรไม่ค่อยได้ มันไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อเกมอะไรมาเล่นให้เพิ่มเติมก็มาเล่นจอยเล่นกันลักษณะแบบนี้โดยการที่เรามีแค่มือถือ เป็นไง ง่ายไหมดูน่าสนใจไหมนี่คือประโยชน์อันหนึงครับที่เกิดขึ้นจากการที่เราแบบ ใช้ตัวกล่อง True ID TV Box นะครับเอามาใช้งานในการเล่นเกมกันผ่านตัวโปรแกรม AirConsole นะครับซึ่ง สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีโปรแกรมตัวนี้อยู่บนตัวหน้าจอก็ไปดาวน์โหลดติดตั้งใน Play Store ได้นะครับ AirConsole นะครับติดตั้ง สอง ชุดผมย้ำอีกครั้งแล้วกันติดตั้งบน Android ที วี โอ เอส แล้วก็ติดตั้งที่โทรศัพท์ เปิด session ใส่เลข session เข้าไปนะครับที่ตัวมือถือแล้วก็เล่นเกมได้เลย นะครับเกมไหนที่ยังไม่มีการติดตั้งก็ติดตั้งเข้าไปก่อน แล้วก็เริ่มเล่นเกมได้ อันนี้บอกเลยครับว่า สนุกดี นะ Connect โดยไม่จำเป็นต้องเป็นวง Wi-Fi เดียวกันก็ได้นะผมบอกก่อนนะ เพราะว่าบางคนอาจจะคิดแบบเฮ้ยต้องวง Wi-Fi เดียวกันหรือเปล่า ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น ผม Connect อยู่บน สี่จี บนมือถือนะครับ แล้วก็ Connect ตัว Android ที วี โอ เอส นะครับ ก็คือตัว กล่อง True ID TV Box เนี่ยบน Wi-Fi ไม่ได้มีอะไรที่แบบพิเศษไปกว่านั้น หรือจะ Connect Wi-Fi ในวงเดียวกันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ ประมาณนี้ก็คิดว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะมันก็เป็นเรื่องของเกมนะ ผมก็ไม่ค่อยสันทัดเกมเท่าไหร่จะเห็นว่าผมเล่นเกมได้งี่เง่ามาก เล่นไม่ค่อยเก่ง นะครับ ไม่ค่อยสันทัดเรื่องเกมสักเท่าไหร่นะครับ ยังไงฝากไว้แล้วกันครับเพื่อนๆ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถ้าใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิปแล้ว ยังไงวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม EasyEasy หกสามเก้าห้า หวังว่าคงชอบสำหรับคลิปนี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ